จากตอนที่แล้วหลังจากที่ซิดมาอยู่ที่เมสยาในฐานะของมิโนรุ เมื่อผ่านมาสักพัก เขาก็แอบหาจังหวะออกมาถล่มรังของพวกสัตว์ปีศาจช่างเป็นโลกที่สนุกอะไรขนาดนี้ ไม่ว่าจะฆ่าไปมากเท่าไหร่ พวกมันก็ยังออกมาได้อีก ช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้ล่าโจรเท่าไหร่ เลยนึกอยากออกล่าอยู่พอดี แต่ถ้าเขาไม่รีบกลับไป เรื่องที่แอบออกมาก็จะความแตกเอาได้ ช่วงสแตมพีดนี้น่าจะสนุก เมื่อถึงตอนนั้น เขาก็มีบทที่อยากพูดอยู่พอดี เมื่อกลับมาที่เมสยา หลังจากระเบิดรังของพวกสัตว์ปีศาจแล้ว อากาเนะก็พาเขาย้ายห้องมาอยู่กับเธอ เนื่องจากเตียงไม่พอ เพราะเหตุจลาจลก่อนหน้านี้ ทั้งสองคนเดินพูดคุยสัพเพเหระจนมาถึงห้องพัก ห้องพักของอากาเนะเป็นห้องห้องหนึ่งในอาคารเรียนของมหาวิทยาลัย โดยแบ่งเป็นส่วนๆด้วยฉากกั้น มุมหนึ่งคือห้องของอากาเนะ ส่วนข้างๆคือห้องของมิโนรุ อากาเนะบอกว่าอย่าแอบดูล่ะ เธอหยอกเย้าพลางช่วยแนะนำส่วนต่างๆ เนื่องจากมิโนรุมีเสื้อผ้าชุดเดียว เธอจึงหยิบเสื้อผ้าในล็อกเกอร์มาให้เขาเปลี่ยน มันเป็นเครื่องแบบชายของโรงเรียนซากุระซากะ มิโนรุจึงเข้าไปเปลี่ยนชุดในห้องของเขา เมื่อเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วออกมาให้อากาเนะดู ทันทีที่เธอเห็น ภาพของเขาคนนั้นก็หวนกลับมา น้ำตาไหลอาบแก้มของอากาเนะ เธอบอกว่าเครื่องแบบนั่นเข้ากับเขาจริงๆด้วย อากาเนะเช็ดน้ำตาพลางพูดขอโทษ เธอแค่นึกถึงเรื่องในอดีตขึ้นมานิดหน่อย มิโนรุที่เข้าใจท่าทางนั้นดี ก็คิดว่าอย่ามาขำตอนเห็นหน้าคนอื่นสิ มิโนรุจึงบอกกับอากาเนะว่าไม่เป็นไร เขาเองก็เคยนึกถึงเรื่องตลกแล้วขำออกมาเหมือนกัน จากนั้นอากาเนะก็ขอตัวเอาชุดไปซัก ก่อนที่จะออกไปจากห้อง เธอก็หันมายิ้มให้มิโนรุแล้วบอกว่า นั่นเป็นชุดที่เธอเก็บไว้อย่างดีเลยนะ ดีจริงๆที่ใส่ได้พอดี มิโนรุคิดในใจว่า เครื่องแบบนี้มันก็พอดีจริงๆนั่นแหละ อย่างกับเป็นชุดที่เขาเคยใส่เมื่อชาติก่อน แต่ก็คิดว่าไม่มีทางที่จะเป็นชุดเดียวกันอยู่แล้ว พอคิดแบบนั้น จู่ๆก็เจอคราบบางอย่างคล้ายเลือดติดอยู่ที่แขนเสื้อ ทำไมเธอถึงได้เก็บมันไว้อย่างดีกันนะ ระหว่างที่คิดแบบนั้น ชายตัวใหญ่คล้ายกอริลลาก็บุกเข้ามาในห้อง บอกว่าแกคือเด็กที่อากาเนะเก็บมาสินะ มิโนรุจึงแสร้งทำเป็นตัวสั่น บอกว่ามีอะไรจู่ๆก็เข้ามา ชายตัวใหญ่บอกไม่ต้องตกใจ เขาชื่อซาเอจิมะยูได เป็นผู้ผดุงคุณธรรม ในฐานะรองหัวหน้าของหน่วยอัศวิน เมื่อได้ยินชื่อซาเอจิมะยูได มิโนรุก็คิดว่าเหมือนเคยได้ยินที่ไหนเลยแฮะ แต่ไม่นานก็นึกออก กอริลลาที่เคยเรียนอยู่ห้องเดียวกันนั่นเอง เพราะมีภาพลักษณ์เหมือนตัวประกอบสุดๆก็เลยจำได้ เติบโตขึ้นเป็นกอริลลาอย่างเต็มตัวแล้วสินะ เมื่อเห็นว่ามิโนรุสวมเครื่องแบบเหมือนตัวเอง เขาก็ขุ่นเคืองแล้วบอกว่า นั่นมันชุดที่ใส่ได้เฉพาะอัศวินเชียวนะ มิโนรุจึงพูดด้วยท่าทางตัวสั่นงันงก บอกว่าเขาแค่ยืมมาใส่ในระหว่างที่รอซักผ้าเท่านั้น คุณอากาเนะก็แค่คอยดูแลเท่านั้นเอง จู่ๆซาเอจิมะก็แผ่เสียงข่มขู่ แล้วกระชากคอเสื้อของมิโนรุ บอกว่าไม่ใช่เวลามาจีบกันหรอกนะ ตอนนี้เขาลือกันว่า มีหนูลักลอบเข้ามาในเมสซิยา หนูตัวนั้นก็คือแก ต้องบอกว่าเป็นสายลับจะเข้าใจกว่า มิโนรุบอกเขาไม่ใช่สายลับหรอกนะ แต่ซาเอจิมะก็บอกว่า ใครมันจะไปเชื่อคำพูดแบบนั้น ถ้าไม่คายออกมาดีๆ เดี๋ยวก็จับโยนเข้าไปในรังของสัตว์ปีศาจซะเลย ซาเอจิมะง้างหมัดเพื่อต่อยมิโนรุ แต่ทันใดนั้น อากาเนะก็เข้ามาขวางไว้ถามว่าจะทำอะไร ซาเอจิมะบอกว่าของมันแน่อยู่แล้ว ก็สอบปากคำหนูที่ลักลอบเข้ามาไง ถึงจะไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ไอหมอนี่มันก็น่าสงสัยที่สุดอยู่ดี แต่อากาเนะก็แย้งกลับไป ว่ามิโนรุเพิ่งจะมาได้แค่สองวันเอง แต่สายลับถูกพบมาก่อนหน้านั้นแล้ว ซาเอจิมะบอกรักกันดีเหลือเกินนะ ยังไงเรื่องถามเอาไว้ทีหลังก็ได้ เรื่องประชุมฉุกเฉินคืนนี้ จะมามัวเล่นกับผู้ชายจนไปสายไม่ได้หรอกนะ ซาเอจิมะแสยะยิ้มแล้วออกจากห้องไป ไอคนชั้นต่ำ อากาเนะกัดฟันพูดแบบนั้นอย่างเจ็บใจ ณที่ทำการของหน่วยอัศวิน เมื่อผู้เกี่ยวข้องมากันครบแล้ว การประชุมก็เริ่มต้นขึ้น การประชุมฉุกเฉินในคืนนี้ หัวหน้าหน่วยไฮทานิเป็นคนดูแล หัวหน้าหน่วยไฮทานิบอกว่า วันนี้หน่วยที่ตรวจสอบพวกบลูเท่าได้ข้อมูลมาใหม่ เขาเปิดภาพถ่ายให้ทุกคนดูแล้วอธิบายว่า นี่คือภาพถ่ายของโรงเรียนประถมนิชิโนะที่มีรังขนาดใหญ่ รองจากโรงเรียนมัธยมนิชิโนะ อาคารที่เคยมีนั้นกลายเป็นซากอย่างที่เห็น สภาพศพของสัตว์ปีศาจนั้น ส่วนใหญ่โดนฟันที่จุดตายในทีเดียว อากาเนะจึงถามขึ้นว่า มันเป็นฝีมือของพวกบลูเท่างั้นเหรอ หัวหน้าไฮทานิบอกไม่หรอก มีความเป็นไปได้น้อยมาก รอยแผลจากศพของพวกสัตว์ปีศาจไม่ได้เกิดจากกรงเล็บหรือเขี้ยวของสายพันธุ์ระดับสูง พวกมันทั้งหมดถูกฆ่าด้วยดาบเพียงเล่มเดียว พอได้ยินแบบนั้นซาเอจิมะก็ตะโกนขึ้นว่าพูดบ้าอะไรน่ะ จะบอกว่าเป็นฝีมือของคนคนเดียวงั้นเหรอ สัตว์ปีศาจไม่ใช่แค่สิบยี่สิบ ไม่ใช่จำนวนที่จัดการได้ด้วยอาวุธแค่อันเดียว แต่หัวหน้าไฮทานิก็บอกว่า คนที่สามารถทำแบบนั้น ที่เรารู้มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น สามารถล้างบางศัตรูกว่าร้อยตัว คนที่ผ่าตึกได้อย่างกับผ่าเนยแบบนี้ คืออัศวินต้นกำเนิดไงล่ะ เสียงของเหล่าอัศวินดังขึ้นว่าไม่จริง อัศวินต้นกำเนิด หายตัวไปตั้งแต่ทำลายอาคาเดียแล้วนี่นา อากาเนะพูดขึ้นว่า ที่มาแถวนี้ คิดจะทำลายเมสเซียงั้นเหรอ แต่หัวหน้าไฮทานินั้นบอกว่ายังไม่แน่ว่าจะเป็นเธอ มันเป็นแค่สมมุติฐานเท่านั้น แต่ก็อย่าได้ประมาทก็แล้วกัน ในช่วงที่พวกระดับสูงกับช่วงสแตมพีดใกล้เข้ามานี้ ถ้าเธอคนนั้นปรากฏตัว หนทางที่เราจะมีชีวิตรอดก็ ไม่ทันที่หัวหน้าไฮทานิจะพูดจบ ก็มีเสียงเตือนดังขึ้นว่าบุกมาแล้ว สัตว์ปีศาจบุกจู่โจมแล้ว สัตว์ปีศาจจำนวนมากเกาะอยู่บนกำแพงและพยายามปีนป่ายขึ้นมา เหล่าอัศวินใช้ดาบและหอกฟันพวกมันให้ตกลงไป ในระหว่างนั้น หัวหน้าไฮทานิก็สั่งให้ไปปลุกพวกที่ไม่ได้อยู่เวรมาซะ อย่าให้พวกสัตว์ปีศาจบุกรุกเข้ามาได้ เขาสั่งให้ทุกคนประจำที่ซะ อีกนิดเดียวสัตว์ปีศาจก็จะข้ามกำแพงมาได้แล้ว สัตว์ปีศาจมีจำนวนมากเกินไป ฝูงสัตว์ปีศาจปีนขึ้นมาบนกำแพงป้องกัน และจู่โจมเข้าใส่พวกอัศวิน อากาเนะปีนขึ้นมาบนกำแพงป้องกัน แล้วใช้ดาบฟันสัตว์ปีศาจจนขาดเป็นสองท่อน อากาเนะหันไปคุยกับหัวหน้าไฮทานิที่ต่อสู้อยู่ข้างๆ หรือว่าสแตมพีดมันจะเริ่มขึ้นแล้ว หัวหน้าไฮทานิบอกว่าไม่น่าใช่ นี่มันยังไม่รุนแรงถึงขั้นสแตมพีด แต่คงจะเป็นลางบอกเหตุ อากาเนะจึงบอกว่า แค่ลางบอกเหตุยังถึงขนาดนี้ ระหว่างพูดคุยกันอยู่นั้น อัศวินบนกำแพงก็ตะโกนบอกว่า ประตูทิศเหนือมันใกล้จะพังแล้ว ถึงจะเรียกหน่วยสำรวจกลับมาแล้วก็เถอะ แต่ขืนเป็นแบบนี้คงไม่ทันแน่ เมื่อได้ยินอย่างนั้น อากาเนะก็บอกว่าเข้าใจแล้ว เธอก้าวไปอยู่ที่แนวหน้า เพื่อดึงความสนใจของสัตว์ปีศาจมาที่ตน หัวหน้าไฮทานิตะโกนรั้งไว้ เพราะกลัวว่าจะโดนลูกหลง แต่อากาเนะก็กระโจนเข้าใส่สัตว์ปีศาจพร้อมกับตวัดดาบ ฟันกวาดสัตว์ปีศาจที่อยู่รอบตัว อากาเนะถูกสัตว์ปีศาจล้อมจนมิด กรงเล็บกับเขี้ยวถาโถมเข้าใส่จากทุกทิศทาง อากาเนะเบี่ยงตัวหลบ เหวี่ยงดาบกำจัดพวกสัตว์ปีศาจลงเรื่อยๆ เธอคิดว่าไม่เป็นไร ถ้าถูกล้อมแค่ฆ่าพวกมันก็พอ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็เข้ามาเลย ชั่วพริบตาถัดมา กรงเล็บอันแหลมคมฟาดเข้าใส่อากาเนะจากด้านหลัง อากาเนะคิดจะโจมตี แต่ดาบของเธอนั้นไปไม่ถึง ในตอนนั้นเอง จู่ๆก็มีบางอย่างทะลวงร่างของสัตว์ปีศาจ สายลมสีดำพัดผ่านฝูงสัตว์ปีศาจ พอลมสีดำพัดผ่านไป สัตว์ปีศาจทุกตัวก็โดนฟันขาดเป็นสองท่อน ท่ามกลางซากของสัตว์ปีศาจก็ปรากฏชายสวมเสื้อโค้ทสีดำทมิฬที่อำพรางใบหน้าด้วยฮูดกับหน้ากาก ทันใดนั้นเขาก็กล่าวขึ้นมา ว่าสายลมกำลังร่ำไห้ จากนั้นก็หายตัวไปท่ามกลางสายตาของเหล่าอัศวิน อากาเนะได้แต่ยืนมองด้วยความตกตะลึง หัวหน้าไฮทานิรีบวิ่งมาหาอากาเนะ ถามว่าปลอดภัยดีใช่ไหม ผู้ชายเมื่อกี้เป็นใครกันแน่ สายลมกำลังร่ำไห้หมายความว่ายังไงกัน อากาเนะบอกเธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน พลังเวทรุนแรงแบบนี้ เขาต้องเป็นผู้บรรลุไม่ผิดแน่ อัศวินชุดดำ ตอนนี้คงต้องภาวนา อย่าให้เขาเป็นศัตรูของพวกเราก็พอ หลังจากการจู่โจมของสัตว์ปีศาจสงบลงแล้ว ซาเอจิมะก็ปลีกตัวมายังด้านหลังของอาคารเรียน เขาเดินสะบัดออกมาท่ามกลางความมืด เขาไม่สบอารมณ์กับอัศวินชุดดำก่อนหน้านี้ ไหนจะเรื่องอัศวินต้นกำเนิดนั่นอีก ระหว่างที่พูดกลดาไม่หยุด เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้ามาจากด้านหลัง ในตอนที่ซาเอจิมะพูดพลางหันกลับไปนั่นเอง อะไรบางอย่างก็พุ่งทะลุหน้าอกของเขา ซาเอจิมะกระอักเลือดและทรุดลง และสุดท้ายก็แน่นิ่งไปในที่สุด แล้วก็จบตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ชีวิตไม่ต้องเด่น ขอแค่เป็นเทพในเงา หากผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ